สวยจังเลย สงสัยจังว่าเราอยู่ที่ไหนกันนี่ต้องเป็นขนมสำหรับพวกเราแน่นอน เธอพูดถูก ฉันได้สตรอเบอรี่ล่ะ ว้าว สดจังเลย แน่นอนว่าเธอโชคดี งั้นก็ตาฉันเปิดแล้วล่ะ อมยิ้มน่ารักจังเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอยู่ข้างในอะ ดูเหมือนว่าจะเป็นแมลงสาบละ งั้นก็มาเริ่มเป็นสตรอเบอรี่ของเธอเถอะ ตามนั้นเลย ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เอมม่าคงไม่รู้หรอกมั้ง จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ เอาสตรอเบอรี่ของฉันคืนมานะ ไม่ ฉันก็อยากลองเหมือนกันนี่ อะไรกันฉันได้แค่ใบเอง สมควรแล้วล่ะมิรันดา นี่มันสตรอเบอรี่ของฉันนะ และฉันจะกินมันคนเดียว มันดูน่ากินมากเลย ฉันอยากได้อีก ฉันจะเอาให้หมดเลย อืม อร่อย แล้วทำไมจานของฉันมันว่างเปล่าล่ะ แล้วสตรอเบอรี่หายไปไหนหมด มิรันดาเป็นเธอใช่ไหม อย่ามาปฏิเสธนะ เธอต้องโดนเอาคืน อ้าปากซะ แต่ฉันไม่อยากกินมัน เธอต้องกิน เธอนี่ใจร้ายมากเลยเอมม่า เออ แค่ดูขยะแขยงแล้วเธอกินลงไปได้ไง แต่มีแมลงสาบข้างในนะ เอาไม่นะ ฉันลืมไปสนิท แม่จ๋ามันมาอยู่ในปากฉันนะขยะแขยง ดูเหมือนว่ามันยังมีชีวิตอยู่เลย มันกำลังวิ่งมาหาฉันแล้ว ทำยังไงดี นี่เอาไปนะ นี่สำหรับแก อย่าเข้ามาใกล้ฉันอีก เอมม่า เธอชนะแล้วล่ะ แปลกจัง ไม่เห็นมันเลย มันอยู่ไหน ทำไมเธอถึงโยนมาให้ฉันล่ะ มันกำลังไต่ไปมาแล้ว ดูเหมือนมันจะไปแล้วล่ะ ไม่เห็นสักที่เลย อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิ แมลงสาบอยู่บนหัวของเธอนะ โอ้ไม่นะ ไม่เอาอีกแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองเอมม่า อยู่นิ่งๆนะ ฉันมีรองเท้าใหญ่ๆอยู่ โอ๊ย เจ็บจังเลย ขอบคุณที่ช่วยนะมิแรนดา ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะไม่ได้ผลน่ะ ว้าว จานใหม่ เยี่ยม งั้นฉันขอเปิดนะ มันเจ๋งมากเลย แล้วเธอจะทำยังไงกับมันล่ะ ฉันกำลังคิดอะไรบางอย่าง แต่ก่อนอื่นเธอเปิดฝาของเธอก่อนเถอะ มีเยลลี่ลูกตาเยอะเลย เยี่ยมจริงๆ โอ้ใช่ เธอในโชคดีสุดๆ ถึงเวลากินแล้ว จะเริ่มจากตรงไหนดีนะ บางทีก็จากตาไงล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่า หยุดเล่นได้แล้ว โอ้ไม่เอานะ หยุดทำตัวน่าเบื่อสักทีสิ ว้าวอร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีก อันที่สองนิ่มจัง ฉันรักมันสุดๆเลย หยุดไม่ได้แล้ว ทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะอ๋อไม่มีทางหรอกนี่ก็แทบไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำเธอนี่ตลกจังเลยเอมม่าเธอมีตาเต็มปากเลย และยังไม่หมดนะอ๋อฉันว่าฉันพลาดไปแล้วล่ะ แล้วมันก็เข้ากับเธอออก เอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหมาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในส้วม ไม่เลวเลย มิรันดาเธอโยนหอกเขาหน้าฉันจังๆเลยฉันเห็นว่าเธอตื่นเต้นกับอมยิ้มแค่ไหนเป็นโอกาสของฉันแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่านั่นมันจุ๊บจุ๊บของฉันนะ ฉันก็แค่อยากช่วยเธอเอาห่อออกนะจะได้กินเร็วๆอย่ามาหลอกฉันฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนดีขนาดนั้น เธอทำให้ฉันลืมโถส้วมไปเลยอะ ว้าวนั่นมันอะไรนะ ดูเหมือนจะเป็น ว้าวใช่แล้ว ฉันต้องลองเอาอมยิ้มจุ่มดู มันดูน่ากินมากเลย โอ้อร่อยสุดๆใช่น้ำตาลหวานๆกับรสเปรี้ยวๆเข้ากันสุดๆเลยฉันหยุดไม่ได้แล้วจนกว่าจะกินหมด ฉันอยากลองบ้างอะ เธออีกแล้วเหรอเอมม่า เธอทำอะไรนะมิรันดาหยุดตีฉันได้แล้วนะ โทษทีฉันไม่ตั้งใจนะ ฉันเบื่อเต็มทนแล้วนะฉันไม่ยอมเธอง่ายๆเลย เธอมันขี้แพ้ งั้นฉันขอเปิดก่อนนะ ขอบคุณฉันรู้ว่าเธอไม่ว่า แฟนต้ารสเบอร์รี่เจ๋งฉันไม่เคยลองมาก่อนเลย งั้นก็เปิดฝาเร็วเข้า โอ้ไม่นะฉันทำเล็บหักเลย น่าสงสารจังมาเดี๋ยวฉันช่วย ฉันมีประสบการณ์มากในการเปิดฝาน้ำรู้ไหมเห็นไหมมันได้ผลเลย กลิ่นหอมมากฉันอยากลองมันด้วยตัวเองล่ะ ไม่มีวันเอามานะนี่มันแฟนต้าของฉัน กลิ่นหอมสุดยอดเลยฉันมั่นใจว่ารสชาติยิ่งดีกว่าอีก เออใช่นี่มันสุดยอดเลยอะ น่าจะแบ่งฉันบ้างนะฉันอุตส่าห์เปิดฝาให้เธอน่ะ ถ้าเธอไม่แบ่งฉันจะเอามากินเองก็ได้ ว้าวสดชื่นจังรสชาติก็เยี่ยม แล้วหลอดนี้มาจากไหนกันเอมม่าฝีมือเธออีกแล้วเหรอ แปลกจังทำไมแฟนต้ามาไหลออกมาล่ะโอ้มิรันดาเป็นไงเป็นไงบ้าง ฉันเหนื่อยกับการแกล้งของเธอแล้วนะฉันหวังว่าแฟนต้าทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้น โอ้โทษทีมันอร่อยมากเลยอะ เธอโยนใส่หน้าฉันเต็มๆเลย หยุดบ่นได้แล้วเปิดจานของเธอสิ มันไม่มีจานอะแปลกจังมีแต่ปุ่มสีแดงต้องทำยังไงเนี่ย ไม่รู้สิลองกดมันดูสิ เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นใครอะ ฉันทำงานกับการสร้างอาวุธเคมีฉันมีอะไรบางอย่างมาให้เธอด้วย ฉันเหรอ ฉันไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นเลย น่าเสียดายนี่ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องตัดสินใจนะ นี่เป็นของที่เธอต้องกินฉันจะเอาปุ่มไปโอ้ใช่ฉันลืมไปเลยตอนนี้เป็นโซนกัมมันตภาพรังสีสูงแล้วล่ะ ไม่ได้น่าเป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคไหมลาก่อน นี่เป็นลูกกวาดที่เปรี้ยวที่สุดในโลกเลยฝันร้ายสุดๆฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะกินมันได้ไหมมันดูน่ากลัวมาก แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะน้ำมันดีออกเธอได้มีประสบการณ์ใหม่กับรสชาติใหม่ๆไงล่ะ ว้าวใช่แล้วฉันไม่เห็นต้องกลัวเลย แล้วทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะโทษทีนะแต่ฉันขอปฏิเสธที่จะกินอย่างอื่น เปรี้ยวจัง แต่ฉันก็ชอบมันนะ เออเธอดูแปลกๆนะเธอเปิดการรับรสที่แท้จริงแล้วใช่ไหมหรือไม่ใช่อะงั้นฉันขอลองบ้างฉันต้องลองมันด้วยตัวเอง อืมเปรี้ยวจี๊ดจริงๆอร่อยด้วยแต่ลูกกวาดของฉันหายไปไหนล่ะมิรันดาฉันบอกแล้วว่าฉันจะกินด้วยตัวเองเอาคืนมันนะ โอ้มันว่างเปล่าแล้วอะ เออฉันชอบมันสุดๆจนหยุดไม่ได้นะตอนนี้ฉันรู้สึกเปรี้ยวปี๊ด ฉันต้องการโล่ด่วน มันเปรี้ยวมากเลยฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันหลบพ้นแล้วสินะ หนึ่งสองสามเธอแล้ว ว้าวลูกกวาดเป๋าแปะแล้วก็น้ำหวานด้วยฉันมีความสุขจังฉันเชื่อแล้วว่าฉันโชคดีว้าวดูเจ๋งมากเลยมาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
อะไรกันเนี่ยนั่นมันดูเหมือนโลงศพเล็กๆเลยมันทำให้ฉันกลัว ฉันเดาว่ามีอะไรน่ากลัวข้างในแน่ๆ งั้นฉันเริ่มนะฉันมั่นใจว่าของตัวเองอร่อยอะ ฉันจะไม่หกสักหยดเลย เรียบร้อยหวานมากจากนั้นก็เปิดถุงลูกกวาดฉันมั่นใจว่ามันต้องชอบมันกับเดิมแน่นอน ว้าวสวยจังเลยไม่อยากเชื่อเลย เอมม่าเลิกจ้องของฉันได้แล้วนี่มันอาหารของฉันนะฉันจะกินเอง โว้กำลังมีพลุอยู่ในปากของฉันฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาเป็นคำพูดได้ยังไง โอ้ อร่อยจังเลย แต่มันกำลังระเบิดอยู่ในหัวของฉันโอ้พระเจ้าคาดไม่ถึงเลยดูสิเอมม่า ฉันว่าถึงเวลาดับมันแล้วล่ะรอก่อนนะมิรันดาฉันว่าน้ำหวานน่าจะช่วยได้อะ ขอบคุณมากนะเอมม่าเธอมาได้ถูกเวลาเลยตอนนี้ก็ตาเธอกินแล้วล่ะ เธออย่าพูดถึงมันดีกว่าฉันกลัวฉันกลัวที่จะเปิดกล่องนั่นน่ะ เอาแล้วนะมีควันออกมาด้วย นี่มันอะไรกันฉันไม่เข้าใจเลย ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ ฉันคิดว่ามันคือน้าโชสุดเผ็ดละฉันรู้สึกแย่แทนเธอเลยอะ ฝันร้ายชัดๆมันแหลมมากลิ้นของฉันต้องติดไฟแน่ แต่เธอก็ควรกินมันนะไม่ใช่เลีย ดูเหมือนว่าฉันไม่มีทางเลือกแล้วสิ ตอนนี้มีบางอย่างกำลังออกมาแล้ว ก็ได้ดูเหมือนว่าฉันจะติดไฟแล้วช่วยด้วยมิรันดา เอาไม่นะไม่เอาอีกแล้วอย่าพ่นมาทางฉันสิ ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วหยุดทีได้โปรด โอ้ยฉันคิดว่ามันจบแล้วล่ะอย่างน้อยนี่ก็เป็นข่าวดี มิรันดาเธออยู่ไหนอะ อยู่นี่เธอทำฉันล้มตึงไปเลยเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเธอก็ด้วยอะ ใครอยากกดปุ่มเป็นคนแรก เอมม่าเธอก่อน ฉันนั่งอยู่ในกล่องสีน้ำเงิน หวังว่าปุ่มสีน้ำเงินจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ
Oh my god.
เอมม่าเสียใจด้วย แต่เธอต้องจัดการกับตีนไก่จำนวนมาก มันทั้งเมือกแล้วก็น่าขยะแขยง ฉันเคยเห็นมันในภาพยนตร์สยองขวัญเท่านั้นแหละ เอมม่าโทษทีนะ แต่ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ฮะเอ้ย แล้วฉันจะเอาตีนไก่ไปทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเหรอ ก็กินไง กินเหรอ นี่มันคือฝันร้ายชัดๆ ไม่มีอะไรก็น่าขยะแขยงไปกว่านี้แล้ว เอ้ย แค่ดูก็อยากจะอ้วกแล้ว ได้เวลาดำเนิน challenge ต่อไป
Hmm. Okay.
เอมม่าโชคร้ายเพราะปุ่มสีน้ำเงิน บางทีฉันอาจโชคดีกว่า ใช่แล้วล่ะมิรันดายินดีด้วยเธอได้เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่แล้วก็อร่อยมากๆ ฉันก็ไม่ปฏิเสธความอร่อยแบบนี้เหมือนกัน
Okay.
กินให้อร่อยนะ โอ้โหเจ๋งจังเลยจะได้กินมื้อเที่ยงแสนอร่อยแล้ว อะไรจะมีความสุขเท่านี้ล่ะ ขอบคุณมากนะคนผู้จัด เบอร์เกอร์อร่อยจนหยุดกินไม่ได้แล้ว อยากกินให้หมดเลย ช่างเรื่องน้ำหนัก ฉันสวยมากๆอยู่แล้วล่ะ โอ้ยอร่อยจัง นี่มันวิเศษไปเลย มันทั้งนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำอ๋ออ๋อดูเหมือนฉันไม่ควรกินหมดในครั้งเดียว ตอนนี้ฉันแทบขยับไม่ได้อะในที่สุดฉันคิดออกแล้วว่าทำยังไงกับตีนไก่ดี ฉันได้ยินมาว่ามันใช้ปรุงน้ำยาของแม่มดได้ นั่นคือสิ่งที่ฉันจะทำแหละ ฉันว่าฉันดูเหมือนแม่มดมากเลย ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงแล้ว เหลือแค่ต้องทดสอบว่าน้ำยาของฉันใช้ได้ผลไหม มันออกมาสุดยอดมาก ต้องไปทดลองกันแล้ว คุณผู้จัดจะเป็นหนูทดลองที่ยอดเยี่ยม
Yummy.
โอ้ แก้วน้ำ หลังจากกินเบอร์เกอร์ฉันก็หิวน้ำมากๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมแก้วมันใหญ่จัง หรือว่าฉันเองที่ตัวเล็ก ดูเหมือนจะได้ผลแล้ว สมน้ำหน้าคุณผู้จัด จะได้รู้สึกว่าโยนไก่ใส่ฉันจะเป็นยังไง เธอทำอะไรลงไปเนี่ยทำให้ฉันเป็นเหมือนเดิมนะ ฉันไม่อยากตัวเล็ก แต่ฉันอยากผอม
Oh my god.
แล้วเงียบทำไมอยู่ล่ะ เธอต้องการน้ำยาของฉันจริงๆนะ เย้ ตอนนี้ฉันกลับมาผอมสวยอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะเอมม่า ครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรก เอมม่าเธอ ครั้งนี้ฉันเลือกปุ่มสีแดง เยี่ยมมาก เพราะมันซ่อนแยมสตรอเบอรี่สีแดงแบบเดียวกันไว้อยู่ ทุกคนในโลกชอบแยมเพราะมันหวานและก็อร่อยมากๆ เอมม่าปิดหัวไว้ แยมกำลังมาแล้ว ฮะ อะไรกันเนี่ย เหมือนเป็นอะไรที่อร่อย อร่อยมากๆ อืม มันคือแยมสตรอเบอรี่ ฉันชอบมันมากๆเลย รู้ไหมว่าอะไรเจ๋งยิ่งกว่าแยม สตรอเบอรี่ไง ในแยมมีสตรอเบอรี่ด้วย แล้วก็อร่อยมากๆ ต้องกินแล้ว อร่อยมากเลยล่ะ ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วนะ ดีใจด้วยนะเอมม่า มิรันดาถึงตาเธอกดปุ่มแล้ว ครั้งที่แล้วฉันโชคดี เพราะปุ่มสีน้ำเงิน หวังว่าครั้งนี้ฉันจะโชคดีอีกครั้ง มิรันดา ครั้งนี้เธอได้รับของกินจากลิง นั่นก็คือกล้วย หวังว่าเธอจะชอบกินนะ มันอร่อยมาก
What?
แค่นี้เองเหรอ กล้วยลูกเดียว ฉันนึกว่ามีมากกว่านี้สินะ แน่นอน แค่กล้วยลูกเดียวจะไปพอได้ยังไง ต้องมีเยอะๆสิ มีเยอะเกินไปแล้วออสไอระวังหน่อยสิ ฉันปวดหัวนะ ตอนนี้ฉันสามารถกินกล้วยได้แล้ว แต่นั่นยังไม่หมดนะ ฉันลืมกล้วยลูกสุดท้ายไปเลย เอ้ย ระวังด้วยเจ็บนะ แต่ฉันมาบ่นอะไรอยู่ ถึงเวลากินกล้วยกันแล้ว นี่ ระวังบ้างสิ มิรันดานี่ไม่ใช่ถังขยะนะ โยนเปลือกไปที่อื่นสิ พอกันที ฉันทนเปลือกไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่ยืน โอ้ย ดีนะที่ยังไม่ถึงกล่องของเอมม่า โอ้ ตอนนี้เอมม่ากลายเป็นซอมบี้ไปแล้วใช่ด้วย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่ากลัว โอ้ย โอ้
Oh my god.
ดูเหมือนมุกเด็ดกับสตรอเบอรี่จะได้ผลดีเยี่ยม รอบนี้เริ่มที่มิรันดา อยากรู้จังว่ามีอะไรซ่อนอยู่หลังปุ่มสีเหลือง เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเท่าไหร่ ที่ซ่อนอยู่มันก็คือน้ำผึ้งสดและก็หวานมาก ก่อนอื่นฉันจะลอง อืม อร่อยมากๆ มิรันดาไม่ทำให้ผิดหวัง เออแล้วมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นอะไรที่เหนียวมากๆเลย แล้วก็เลอะเทอะด้วย มันไหลไปทั่วตัวฉันแล้ว เฮ้ย อ๋อ มันคือน้ำผึ้ง นั่นก็เจ๋งสิ ดูเหมือนว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ชอบมัน ผึ้งก็ชอบเหมือนกัน มันมากันแล้วหยุดนะออกไป ฉันไม่ได้เป็นเพื่อนกับผึ้ง แปลกจังมิรันดากดปุ่มอีกแล้ว แต่ฉันไม่มีปัญหาที่เทสำลีลงไปนะ มิรันดาต้องการมากกว่าแค่สำลีเธอเอาบะหมี่ด้วย ยังไม่พออีกเหรอ หมายความว่าเธอต้องการนมเพิ่ม เอาล่ะมิรันดาได้เวลารับรางวัลของเธอแล้ว มันคืออะไรเนี่ย ฉันได้รับน้ำผึ้งต่างหาก ทำไมมีสิ่งแปลกๆเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ฉันแทบจะเลียน้ำผึ้งไม่ได้ เพราะมีน้ำผึ้งแล้วก็ทั้งเส้นแล้วก็สาลีติดไปหมด ยังมีมากกว่านั้น ปิดท้ายด้วยนม Come on! ให้ตายเถอะ ยังมีนมอีก ดูเหมือนเพิ่งจะทำพิษฉันซะแล้ว ฉันไม่มีแม้แต่แรงทำความสะอาดตัวเอง เพราะงั้นฉันจะไปทำ challenge ต่อ เอมม่าได้เวลากดปุ่ม หวังว่าสีแดงจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ โอ้โอเธอไม่ควรเลือกมันเลย เพราะตอนนี้ กุ้งเป็นๆมากมายตกใส่หัวเธอ พวกมันน่ากลัวมากเอ้ย ก็มันยังสร้างความเจ็บปวดให้ฉันได้อีกด้วย เอมม่าโทษทีนะ แต่นี่คือกฎของเรา ฮะ เอาพวกมันออกไปนะ ทำไมมันขยับได้อ้อยมันคือฝันร้าย ฉันกลัว มันอยู่บนตัวฉันหมดแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย พวกมันจะกินฉัน ฮะ มันคือกุ้งเป็นๆแล้วก็น่ากลัว ช่วยด้วยนะ ช่วยฉันด้วย ฉันกลัว เอามันออกไป แย่ ฉันกลัว อะไรกันเนี่ย ไม่เคยมีใครออกจากกล่องได้มาก่อนเลย เห็นได้ชัดว่ากุ้งน่ากลัวจริงๆ เอมม่าเธอจะเป็นคนแรกที่กดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง ไปกันเลย นี่เลิกนอนได้แล้ว ถึงเวลาของ challenge เริ่มแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นจะกดปุ่มสีน้ำเงิน โชคไม่ดีเลย ตอนนี้ฉันต้องทิ้งสาหร่ายเหม็นๆใส่เธอ เฮ้กลิ่นเหมือนหนองน้ำ ตอนนี้ฉันก็ได้กินแบบนั้นเหมือนกันนะ ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันไม่ได้เอาน้ำหอมมาด้วย ให้ตายน่าขยะแขยงจริงๆอะ เหม็นมากแย่จริงๆมิรันดาถึงตาเธอกดปุ่มแล้ว งั้นฉันจะเลือกสีเหลือง ดูเหมือนตอนนี้ฉันต้องเอาของอะไรที่เก่าๆให้กับเธอ ต้องหาเจอก่อนอ้าเจอแล้วไม่ใช่มิรันดาได้รับตะเกียงโบราณ ที่ตามตำนานเล่าว่ามีเจนนี่อาศัยอยู่ อ๋อหมายความว่าเขาจะทำให้ฉันสมปรารถนาได้ แค่ต้องถูตะเกียงก่อน ใช่แล้วแบบนี้แหละมาลองกัน โอ้โหมีเจนนี่จริงๆด้วย
Holy moly!
ฉันจะให้พรสามข้อกับเธอมิรันดา
All right, all right,
มาเริ่มจากเงินกัน ได้เลย
What?
มันต้องอย่างนี้สิตอนนี้ฉันรวยมากเงินมหาศาล
Awesome!
แบบนี้ไม่ได้นะฉันก็อยากทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริงเหมือนกันเอาตะเกียงมาให้ฉันเอามามันเป็นของฉัน อะไรกันเนี่ยมันดูเหมือนตะเกียงอลาดินเลย เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันคือตะเกียงของฉันนะจินนี่ก็ของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ช่วยฉันด้วยดูสิ่งที่เขาทำกับฉันสิตอนนี้ฉันเหม็นมาก
Okay.
เห็นแล้วล่ะมีแค่ทางเดียว เธอต้องกลายเป็นนางเงือก
Uh-oh!
อะไรกันเนี่ยหางมาจากไหน ฉันไม่ใช่นางเงือกนะ เจนนี่ไปไหนแล้วกลับมาฉันไม่ต้องการหางปลา ช่วยฉันด้วย พระเจ้าปรากฏว่าจินนี่ไม่ได้ใจดีเสมอไป ยังดีที่เขาให้เงินฉันมากมาย โชคดีจัง ทำไมทุกคนได้ขนมเยอะแยะมากมายแต่ฉันได้แค่ทวิกซ์แท่งเดียวเอง หวังว่าอย่างน้อยมันต้องอร่อยมากๆนี่ดูหน่อยเธอโยนไปไหนเนอะ แล้วน่าจะทำไมล่ะหยุดบ่นเหมือนผู้หญิงได้แล้วนะ แล้วก็ฉันรู้วิธีแบ่งช็อกโกแลตแสนอร่อยออกเป็นหลายๆส่วนด้วยนะ งานนี้ฉันต้องใช้เลื่อย เธอทำให้ฉันไม่มีทางเลือก หยุดนะอย่าทำพวกเราเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรพวกเธอนะ เลื่อยนี้ใช้ช็อกโกแลตเท่านั้นไม่เกี่ยวกับพวกเธอ แต่เราก็ยังกลัวอยู่ดี เป็นอะไรกันล่ะมันก็แค่ทวิกซ์ เพราะงั้นทุกชิ้นมีค่า อร่อยจังเลยฉันไม่ได้กินทวิกซ์มาตั้งนานแล้วมันอร่อยเกินบรรยาย งั้นก็ได้เวลาที่ฉันต้องกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อขนมออกก่อนนะ ทีนี้ก็กินช็อกโกแลตได้แล้วล่ะ อะไรกันเนี่ย เธอไปหิวมาจากไหนอะ ทวิกซ์อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่สิ รู้หรือเปล่าว่าช็อกโกแลตเข้ากับอะไรได้อย่างลงตัว นมไง เอ้ย ทำไมทุกคนโยนขยะใส่ฉันอีกแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นมช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแท่ง ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย นี่มองอะไรกันอยู่ จอห์นเริ่มกินได้แล้ว ฉันเพิ่งเกิดไอเดียดีๆ แค่กินช็อกโกแลตอย่างเดียวมันน่าเบื่อเกินไป ต้องแบบนี้สิ และยิ่งเจ๋งกว่า ถ้าเอามันมาสร้างหอคอยใหญ่ๆ นูเทลล่าจะเป็นกาวสำหรับเชื่อมต่อกัน อ๋อ จอห์น นายสร้างเก่งจริงๆ เด็กผู้ชายทุกคนควรสร้างอะไรเป็น โดยเฉพาะหอคอยช็อกโกแลตแบบนี้ และเด็กผู้หญิงทุกคนควรจะกินทุกอย่างที่เด็กผู้ชายสร้างไว้ ฮะ เอาล่ะมาลองกันเถอะ นี่ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย ทำไมหอคอยถึงสั่นเนอะโอ้โห โอ้โอ้ จอห์น ยกโทษให้เราด้วย คือว่าช็อกโกแลตอร่อยเกินไปนะ ฉันไม่เป็นไร หมวกกันน็อกช่วยไว้ อะไรกันเนี่ย หมากฝรั่งทอดเยอะมาก มากเหรอ แต่ว่าไม่ ฉันมีแค่แผ่นเดียวเอง แผ่นเล็กมากด้วย ถ้าอยากมองเห็นต้องใช้มันขยายเท่านั้น ตัวอย่างทดลองดูน่าอร่อย ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากๆ และก็เล็กมากๆด้วย จอนถึงตานายแล้ว ในที่สุด ฉันกำลังหิวอยู่พอดี แต่ใครแกะได้บ้างเนี่ย ฉันเปิดไม่ได้เลย แต่คงเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีความช่วยเหลือ ต้องแบบนี้สิเขายังชั่ว เดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีกินมันฝรั่งทอดให้ดู เอาไปเลย อ๋อ ขึ้นไปสูงจังเลย นี่มันเจ๋งมาก จะตกลงมาแล้ว รับนะ รับได้แล้ว เป็นไงล่ะ อร่อยจัง โอ้ย ใช่แล้ว มันทำให้เขาล้มตึงไปเลย ตอนนี้ฉันสามารถกินขนมแสนอร่อยของฉันได้ โอ๊ย หยุดนะทำไมเป็นฉันตลอดเลย มันก็ช่วยไม่ได้ มันฝรั่งทอดอร่อยเกินต้าน
Hey! Uh-oh!
แต่ฉันไม่หมวกกันน็อก มันช่วยฉันไว้ได้
What's the matter with
แต่เรารู้ว่าต้องสอนบทเรียนให้เธอ ง่ายมากแค่ใช้รถบรรทุกแบบนี้ โอ้ยอร่อยจังแล้วก็หนักด้วย ใช่แล้วเอมม่าเธอไม่โชคดีเท่าไหร่ ขอบใจพ่อแสนรู้
Uh-oh!
ฉันคงไม่รู้หากไม่มีนาย แต่ฉันจะไม่ยอมให้จบแค่นี้ แม้แต่ลูกกวาดที่เล็กที่สุดก็สามารถขยายใหญ่ได้ หากเราใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง ไอโฟน อะไรกันเนี่ย ไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นไปได้ด้วย ใช่แล้ว เป็นไปได้และก็อร่อยมากๆ เอาล่ะ จอห์นถึงตานายแล้ว
Thank you.
ได้เลยจะกินให้หมดในครั้งเดียว พร้อมไหม ฮะ ใช่ เราพร้อม แต่ดูเหมือนนายยังไม่พร้อม แต่ที่โต๊ะยังมีลูกกวาดอีกเยอะ เอามือออกไปนะ นี่ไม่ใช่สกิทเทิลส์ของนาย ทั้งหมดเป็นของฉัน ของฉันคนเดียว ตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะเริ่มจากสีไหนดีนะ ต้องตัดสินใจด้วยการจับฉลาก เอาล่ะ จะได้สีไหนก่อนนะ หยิบออกมา และสีแรกก็คือ นี่ไง มันคือสีเขียว เป็นสีที่ฉันชอบมาก ไม่เลวเลย มาลองกัน สุดยอด ฉันจะกินให้หมดในทีเดียว นี่มันอร่อยมากๆ และต่อไป ฉันจะลองสีอื่น สีแดง เจ๋งจัง จับฉลากเหรอ ฉันอาจได้อะไรที่ดีๆด้วยนะ อะไรกันเนี่ย ลูกกวาดลูกเบ้อเริ่มเลย และข้างในต้องมีลูกกวาดเล็กๆข้างในมากมายด้วย ของวิเศษเหรอ ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ จอห์นเพื่อนรักแบ่งขนมให้ฉันบ้างสิ ฉันก็อยากกินนะ
Could you please?
เออ แน่นอน ใช่แล้ว ฉันใจกว้างมาก เพราะงั้นฉันแบ่งให้ทุกคนได้ และอีกครั้งที่ทุกคนโชคดียกเว้นฉัน ฉันได้เยลลี่แค่อันเดียวเอง จอห์นหัวเราะอะไรเนี่ย ถึงจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยมากนะ
Oh, come on.
เออ ฉันคิดว่าเอมม่าให้ไอเดียดีๆในการแกล้งแล้ว ฉันจะทำเป็นว่าตาหลุดออกมาตอนไม่มีใครสนใจ
All right.
โน้เอมม่าดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น
Oh no!
ตอนนี้ฉันตาบอด ฮะน่ากลัวเอามันออกไปนะ โอ้ อ๋อ เออหายใจไม่ออกช่วยด้วย เพราะเธอเอมม่าคนอื่นถึงเดือดร้อน เป็นหนังที่น่าสนใจจังเลยและเนสควิกก็แสนอร่อย
Wait a minute.
ฮะมันมาจากไหนอะ
Thank you. Come on!
หลังจากเล่นสนุก ลูกปลาเยลลี่แสนอร่อยก็เป็นสิ่งที่ฉันต้องการ เห็นด้วยฉันก็ไม่ปฏิเสธของอร่อยแบบนี้เหมือนกัน ฉันมีตั้งสิบอันแน่ เอาเข้าไปในปากให้หมดเลยทีเดียวและฉันทำได้ เจ๋งมาก จอห์นรออะไรอยู่ล่ะ
Nope.
ไม่มีอะไรนะฉันแค่อดทนได้ไม่เหมือนเธอ แต่เธอพูดถูกมันอร่อยมากๆนายน่าจะแบ่งให้ฉันบ้าง
What? No!
ให้ฉันด้วยสินะเราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องทะเลาะกันหรอกฉันไม่แบ่งให้ใครทั้งนั้น ให้ตายเถอะบอกแล้วไงว่าไม่ อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันสายตาดีเกินไปแล้ว เฮ้อ ดูเขาสิ ฮะมนุษย์ตาจอน